ดูนะครับเราใส่อย่างนี้นะ เครื่องทุ่นแรง
이것만 옮기면 다 옮기고.
ไป
สวนสัตว์โจอินฟูเรีย
อ่าทำ สวนสัตว์ แล้ววันนี้เราขน มันตัวเท่านี้ไหมน้องคุณเหม็น
เออ
ตัวที่เราจะย้ายไป
ประมาณนั้นตอนนั้น ตอนคนละส่งฮะ
นี่นะ
อ่าตอนตัวใหญ่ก็นั่นอยู่
อืม
อยู่ประมาณนี้แหละหางแบบเดียวกันเลย
เดี๋ยวมาดูเราจะยกกันยังไงนะครับไม้ หนักๆนั่นเลย ขนย้ายม้ามาไว้ <laughs> นะเป็นทำเป็นโชว์รูมไปเลย มาดูความลำบาก ลำบากขนาดไหน ขนย้ายเข้ามาได้เนาะเราใช้ไอ้เข้นะครับไอ้เข้ลากกับพื้นอย่างเงี้ยพื้นก็พื้นมันไม่เรียบนะครับ น้องหมินแล้วก็ มินเจชีนะครับเป็น อ่าน้อง ใหม่ ชาวเกาหลีนะครับร่วมงานกับเรา เราปิดประตูก่อนหนาว วันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมให้ดูบรรยากาศในการทำงานเรา เนี่ยขนย้ายยากนะครับเพราะว่าพื้นมันเป็นพื้นใยมะพร้าวนะครับผม พื้นพรมมะพร้าว ไปดูว่าเราทำกันยังไง นะ เครื่องทุ่นแรงเราเราต้องใช้มันสมองหน่อยเนาะ ใช้ ไอ คิว หน่อย แต่ยกไม่ไหวนะครับผมแต่ยก มันระยะทางก็ ห้าร้อยเมตร
จะแบกทางมันนักกว่านี้ที่นี่
<laughs> แต่เช้าเลยวันนี้นะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศ หนาวเย็นเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้ามาแล้วมาแต่เช้าเลย นะ ด้านบนของเอ่อประมาณด้านบนเรายังไม่ได้เปิดเนาะอากาศมันเย็นมากนะครับตอนนี้เวลาก็สิบนาฬิกา สามสิบห้านาที เนี่ยไปดูไปดูตัวใหญ่ๆตัวใหญ่เราทำกันยังไง เออโอเคตัวใหญ่นะครับผม น้ำหนักประมาณสัก เอ่อ รวมๆเลยก็ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยโล น่าจะได้เนาะ เพราะมันเป็นไม้นะครับผมไม้ ไม้ตันไม้เป็นเนื้อไม้เนื้อแข็ง นะครับ เราจะย้ายกัน ดูนะครับเราใส่อย่างนี้นะ เครื่องทุ่นแรง
이것만 옮기면 다 옮긴 건가?
สี่คนนะครับช่วงแรกก็สองคนใส่สามคน เถ้าแก่น้อยมาช่วยด้วย ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเราก็ต้อง จำเป็นเนาะนะครับ หาช่องทางทำจนได้ ระยะประมาณห้าร้อยเมตร เห็นไหม ต้นไม้เข้าอีกนะครับผม สั่งของมาจากไทยนะครับ ก็ส่ง เอส เอส นะครับส่งไปรษณีย์ เอส เอส ธรรมดาใช่ไหม ก็มีทั้งขนมด้วยแล้วก็ เรา เอา ตัว ไม้ด่างมาด้วยนะครับผมก็ พูดง่ายๆก็คือส่งส่งไปรษณีย์ธรรมดานะนะครับผมก็จะมีเม็ดมะละกอด่าง นะครับเมล็ดพันธุ์มะละกอด่างแล้วก็เน็กไทด่าง ก็จะเป็น เน็กไทนะครับเราตัดใบตัดใบแล้วก็ มีแต่ข้อ แล้วก็พวกระบบรากนะครับผม เอาแค่นี้มามาแค่มาแค่นี้นะถือว่าสภาพสมบูรณ์แต่เราต้องดูอีกรอบนึงว่า มาเกาหลีแล้วมันอากาศมันเย็นนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะไม้จะเป็นยังไงเราพักฟื้นก็วางไว้กับ ให้นิ่งๆก่อนนะครับผมให้มันหมดความเย็นก่อน ซึ่ง อากาศมันมันแตกต่างกันมากนะครับผม ก็จะประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เราก็ไป ขนย้ายม้าให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ต้นไม้ก็เข้าด้วยครับจังหวะเดียวกันเลยนะครับ ทีมงานเรากำลังขนย้ายกันอยู่เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะไปช่วยนะครับผม เออพี่เจ เออ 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 ดูนะครับ เราลากกันยังไง ถ้าไม่ลากก็ไปไม่ได้นะพี่พี่เพื่อนนะด้านบนก็สูงสูงด้วย เนี่ย หนุ่มเกษตรก็ พยุงม้า ส่วนน้องโฮเมนก็ไอบินเจนะครับผมก็เป็นคน เป็นคนลาก มัน เราจะทำโชว์รูมนะครับ อยู่ด้านหลังไว้ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อม้า ขายนะครับที่นี่เกาหลีไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่กี่ล้านนะเนี่ย หลายล้านเหมือนกันนะ
ตัวนี้
หกล้านนะครับผม ตัวละหกล้านประมาณนี้แหละ
สี่ล้านหก
สี่ล้านหก ถือว่าไม่ค่อยแพง
ตัวนี้ไงตัวดำๆหกล้าน
อืม ดูเราสมบุกสมบันขนาดไหน นะครับช่องทางเดินมาลำบากมาก เรามาใช้เคแล้วก็แล้วก็รถ คัดคันนี้ด้วยนะครับผมก็เอามา ต่อกันเนาะ แล้วทีนี้เราจะไปได้ไหมน้องโมเมน
ได้ก็ตรงได้แล้ว
เนี่ย ตรงนี้จะได้ไหม
ผ้านั่นแหละ
ฮะ นี่นะ ได้ปะ เป็นงานช้างนะครับผม ไม่ใช่งานม้าแล้วงานช้างแล้ว โอเคลุยต่อ เอายัง ดู ความลำบาก ลำบากขนาดไหน ตัวนี้หลบแป๊บก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออตัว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 เออโอเคโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะมาได้
เอาไป ไอ้บ้า เร็วเร็ว เร็วบ้านนี่ เอา
ไป
เอ้ย
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยว
아, 라면 땡긴다.
จะเอาไปใส่นี่เดี๋ยว
เอ้ย
จุดไม้ฮะจุดไม้ก่อน
เอาปิ๊กปิ๊กนี่นะพี่เจเอานี่นะ
어, 이거
นี่ มันซื้อกับโซ่เหรอ
여기 여기
กัจีบ่
여기 같이 가려고.
เอาหมดนะไปค่ะ
아, 꼬리 갖고 올 걸.
ต้องกับกากมึง
ใหญ่ขนาดไหน
มาสีหมอก
มาสิหมอ <laughs> เดี๋ยวให้น้องโมเมนต์ขึ้นไปนั่งเนาะ
พังเลยแล้ว
เออ ทั้งหมดนะกี่ตัวเนี่ย เกือบสิบเป็นสิบนะ สิบสิบกว่า นะครับตัวเล็กตัวใหญ่ นี่สั่งมาจากเชียงใหม่นะครับสั่งมาจากประเทศไทยเรา นะครับเป็นฝีมือ นะครับของคนไทยเรา นะครับมาโกอินเตอร์มาอยู่เกาหลีใต้นะ ขายดีเหมือนกันนะพี่วินเพื่อนนะครับ เป็น เป็นฝีมือช่างไม้ นะครับ ที่ออกแบบได้สวยงาม เราขนย้ายก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ผมเหนื่อยมากเลย นะครับ อันไหนที่มันอุปกรณ์หรือว่าอะไรมันไม่พร้อมนะครับ ผมเราก็ต้องออก ใช้ความคิดกันใช้ไอเดียกันเนาะ นะครับ ทุกรูปแบบต้องทำได้ทุกสถานการณ์นะครับ ผม วันนี้ก็ เราก็จะทำเป็น ชมรม นะครับ ผม ให้ลูกค้าเขาไม่เลือกซื้อ ของแปลกๆที่หายากในเกาหลีใต้นะนะครับ ผม เนี่ยแต่ก่อนรกมากเลยตรงนี้ตรงที่ ปลูกบอนสีแล้วก็พวกขาด่างพวก อะไรต่างๆเนาะพวกมะละกอพวกต้นกล้วยนะครับ ผม หลังจากนั้นมัน ดูแล้ว เรามาดัดแปลงเท่าแก่เขาก็เลย ทำใหม่นะเอาพรมใยมะพร้าวมาปู ปูแล้วก็มาจัดปาร์ตี้จัดอะไรก็ว่ากันไปจัดงานเลี้ยงงานอะไรก็สามารถจัดได้นะครับผม เนี่ย